ตอนที่สี่ร้อยห้าความสุขที่มาอย่างกระทันหัน เช้าวันต่อมาสาวใช้รีบร้อนเข้ามาปลุกนางในห้องแม่นางหลินรีบตื่นเถิดเจ้าค่ะเมื่อสักครู่ท่านอ๋องให้คนมาแจ้งว่ายามเฉินวันนี้ฮ่องเต้จะส่งพระราชโองการมาเจ้ากะท่านต้องรีบตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมรับพระราชโองการเจ้ากะ หลินรวนลุกขึ้นนั่งบนเตียงแล้วปล่อยให้สาวใช้ทำความสะอาดร่างกายให้แก่นาง การรับพระราชโองการมีรายละเอียดค่อนข้างมาก หลินรวนจำต้องชำระล้างร่างกายเสียก่อนจากนั้นก็รมด้วยเครื่องหอมแล้วสวมใส่ชุดที่เหมาะสมกับฐานะของนาง โชคดีที่หลินรวนเป็นเพียงแค่หญิงสาวชาวบ้าน ดังนั้นเสื้อผ้าจึงไม่ได้แตกต่างจากที่นางสวมใส่อยู่เป็นประจำมากนัก นอกจากเรื่องเหล่านี้นางยังต้องเตรียมเงินรางวัลเอาไว้ให้ขันทีผู้เชิญพระราชโองการมาอีกด้วยหลินรวนวุ่นวายอยู่กับการเตรียมตัวจนท้องนภาค่อยๆสว่างขึ้นมา นางกินมื้อเช้าอย่างรีบร้อน จากนั้นก็ถูกเชิญไปรออยู่ในห้องโถงตรงข้ามประตูใหญ่ ช่วงท้ายของยามซื่อขันทีผู้เชิญพระราชโองการก็มาถึงจากนั้นก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเล็กแหลมว่าหลินรวนหญิงสาวสามัญชนรับพระราชโองการ หลินรวนรีบคุกเข่าลงทันใด ขันทีผู้นั้นประกาศพระราชโองการออกมาทันใดตามบัญชาแห่งสวรรค์ฮ่องเต้มีพระราชโองการว่าหญิงสามัญชนแซ่หลินนามว่าอารวนได้ค้นพบมันหวานซึ่งเป็นพืชที่ให้ผลผลิตสูง สิ่งนี้ถือเป็นความหวังของราษฎรชาวราชวงศ์ต้าโจวจึงทรงโปรดแต่งตั้งให้หญิงสาวสามัญชนแซ่หลินนามว่าอารวนมีตำแหน่งเป็นเซียงจวินได้รับบำเหน็จขุนนางระดับสี่รับผิดชอบการเผยแพร่มันหวานขุนนางฝ่ายเกษตรทั้งหมดในมณฑลไหวหยางต้องสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังไม่อาจขัดต่อพระราชโองการได้หากผู้ใดขัดขืนให้ริบตำแหน่งและจับกุมเพื่อเข้ารับการตรวจสอบจบราชโองการเชิญหลินเซียงจวินรับพระราชโองการ หลินรวนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ตอนแรกนางคิดว่าฮ่องเต้จะส่งขันทีมาพระราชทานของขวัญที่ทรงรับปากกับนางเอาไว้เมื่อวาน บัดนี้ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะแต่งตั้งให้นางเป็นถึงเซียงจวิน แม้ว่าบัดนี้นางจะยังไม่ทราบว่าตำแหน่งเซียงจวินเป็นขุนนางระดับใดทว่าตำแหน่งนี้จะต้องได้มาไม่ง่ายเป็นแน่ ถึงอย่างไรนางก็เป็นเพียงแค่หญิงสาวชาวบ้านเมื่อวานตอนที่อยู่ในห้องทรงพระอักษรฮ่องเต้ไม่ได้ตรัสว่าจะพระราชทานตำแหน่งให้แก่นางเพียงแค่บัญชาให้นางรับผิดชอบเผยแพร่มันหวานเท่านั้นเมื่อเห็นผลลัพธ์แล้วถึงจะพระราชทานรางวัลให้นางตามผลงาน ทว่าบัดนี้ยังไม่ทันได้เริ่มทำอันใดเลยฮ่องเต้ก็พระราชทานรางวัลมาแล้วระหว่างนี้เกิดอันใดขึ้นกันแน่หลินรวนรีบหมอบลงเพื่อรับพระราชโองการ หลังจากรับพระราชโองการเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นรางวัลพระราชทานจากฮ่องเต้กับไทเฮา หลังจากหลินรวนรับรางวัลพระราชทานและกล่าวขอบคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวใช้จึงช่วยประคองนางขึ้นมา ขันทีผู้นั้นเอ่ยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มว่าขอแสดงความยินดีกับหลินเซียงจวินยินดีด้วย หลินรวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าขอบคุณท่านขันทียิ่งนักไม่ทราบว่าท่านขันทีมีนามว่าอันใดในวันที่อากาศร้อนเช่นนี้ทำให้ท่านขันทีต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วเชิญท่านขันทีพักผ่อนดื่มน้ำชาดับร้อนก่อนเถิด หลังจากเอ่ยจบหลินรวนจึงลอบยัดตั๋วเงินที่จัดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าใส่มือเขา ขันทีผู้นั้นเก็บตั๋วเงินใส่กระเป๋าแขนเสื้ออย่างคุ้นเคยเพียงแค่มองดูก็รู้แล้วว่าเขาทำเรื่องแบบนี้มาไม่น้อยทันใดนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็ดูจริงใจมากยิ่งขึ้น เนื่องจากตอนที่หลินหร่วนมอบตั๋วเงินออกไป นางตั้งใจพับด้านที่มีจำนวนเงินไว้ข้างนอกเห็นตัวอักษรห้าร้อยอย่างชัดเจนเช่นนี้ขันทีจะไม่ดีใจได้อย่างไร เมื่ออารมณ์ดีขันทีจึงเอ่ยกับนางอย่างสนิทสนมขอบคุณหลินเซียงจวินที่ปรารถนาดีทว่าจ๋าเจียยังต้องกลับไปทำงานน้ำชานี้คงไม่ดื่มแล้วเนื่องจากราชวงศ์ต้าโจวของพวกเรายังไม่เคยมีผู้ใดได้รับการแต่งตั้งเป็นเซียงจวินมาก่อน ดังนั้นชุดประจำตำแหน่งของเซียงจวินจึงอยู่ระหว่างการตัดเย็บรอจนกรมฝ่ายในตัดเย็บเสร็จแล้วถึงจะส่งมาให้เซียงจวินอีกครา หลินหรวนรีบเอ่ยออกมาว่าขอบคุณท่านขันทีที่มาแจ้งข่าว ขันทีผู้นั้นโบกแส้ในมือหนึ่งคราแล้วเอ่ยออกมาว่าเซียงจวินจ๋าเจียยังต้องรีบกลับวังคงอยู่สนทนากับท่านต่อไม่ได้แล้ว จ๋าเจียขอตัวลาก่อน หลินหรวนย่อกายคารวะเขาอย่างมีมารยาทเดินทางปลอดภัยเจ้ากะ เมื่อขันทีผู้เชิญพระราชโองการจากไปแล้วเซียวป๋อจึงก้าวเท้าเข้ามาแสดงความยินดีกับหลินหรวนคันว่าเซียงจวนขอแสดงความยินดีกับเซียงจวินด้วยขอรับ บรรดาบ่าวรับใช้และสาวใช้ต่างพากันโค้งคารวะ หลินหรวนประคองเซียวป๋อขึ้นมาอย่างเขินอายท่านลุงท่านอย่าได้ล้อข้าเล่นเช่นนี้เลย เซียวป๋อยิ้มแล้วส่ายศีรษะเบาๆนี่ไม่ใช่การหยอกล้อเซียงจวินทราบหรือไม่ว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งราชวงศ์ต้าโจวยังไม่เคยมีหญิงสาวสามัญชนคนใดได้รับการแต่งตั้งมาก่อนท่านถือเป็นคนแรกเกียรติยศเช่นนี้ช่างสูงส่งยิ่งนัก